สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการ ลักแล!ท้องถิ่น ก็ได้มาพบกับท่านผู้ชมแล้วเรา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแต่ท่านผู้ชมกันและสวัสดีลงวัดกันนะครับวัดสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลักเลท้องถิ่นใช่ไหม
ครับผม
จำได้เลยนะ
จำได้แล้วจำได้เลย
เราเปิดไปที่เพลงเนี่ยพอสวัสดีครับ อ่าธรรมดาแล้วพวกเรานี่มันมันมัน
คือ มันเป็นหมุกที่ไว้ตัวป่าต่อ
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นมุกครับพี่น้องครับเป็นมุกไม่มีอะไรนะครับแต่แกไม่บอกว่าแกขี้ลืม
อ่า ครับผม
เพราะผมติดตามกันวันนี้ได้เพราะคิดถึงตัวเองนะครับคิดถึงตัวเองนี่คือ
อ่าคิดถึงตัวเอง เพราะมันเป็นเหตุการณ์วันนี้เยอะๆวันนี้
เป็นเยอะๆครับ
อ่าบางวุฒเรามาอยู่ที่หมู่ที่สี่
อืม
ตำบลบางกล่ำ อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา
อืม ครับ
พื้นที่ตรงนี้ ในวันที่สี่วันที่ห้าพฤศจิกายนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
จะมีงานประเพณีแข่งเรือ
อืม
นะครับก็คือข้างล่างเราเนี้ย คลองเนี้ยคลอง
อ่า กล้องอะไรอ่า
บางยี่เนี้ย
กล้องแบบนี้
ครับ จะเป็นสถานที่แข่งเรือประจำปี
อ่า อืมอืม
นะครับ ผมเองก็ได้รับข้อมูลจากโซโจ ธีรวุฒิ
อ๋อ
เรื่องสี
ครับ
นะครับบอกว่า
เนี่ยโซโซจอบางกลำอืม
โซโจอำเภอบางกล่ำ ครับปัจจุบันเนี้ยอ่าแกก็ได้ส่งข้อมูลไปให้ ว่า วันที่สี่วันที่ห้าพฤศจิกาพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย
อืม
ที่ท่าน้ำวัดบางยี่จะมีการแข่งเรือประจำปี
อืม
นะครับ และก็ได้มาช่วยประชาสัมพันธ์เพื่อส่งข่าวเนี้ยไปให้พี่น้องนักเที่ยว นักท่องเที่ยวหรือว่าเมกาเมคาย
อืม
ในวันที่สี่วันที่ห้าพฤศจิกายนนี้มาเที่ยวกันที่ท่าน้ำวัดบางยี่กันมาก
ครับใครเป็นเจ้าภาพ
ๆอบจ
อ๋อ
รวมกับอบตบางกล่ำ
อืมอืม
นะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน
อืมนะก็แปลว่านายกไปจีนมักสุวรรณ
ครับ
และกาโซจอพื้นที่กาโซจอ
ที่เรา
ที่ระวุธ
เรื่องซี
เรื่องซีนะครับหรือว่าอีกนามหนึ่งโซจอดาวุธ
ดาวุธ
นะครับ
อ่า
ชื่อเดียวกับผมเลย
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ที่จำแมนที่ชื่อเดียวกับผม
ครับครับ
ดาวุธเหมือนกันนะครับบางบุตรบุตรมันอดัมครับ
อ่าคือเนี่ยเป็นโซโจ รุ่นใหม่ที่เข้าไปเทน อ่าโซโจที่ได้
คือ
ลาออกไปช่วงก่อนที่ไปลงไปโซโซ
ไปไปไปสมัครผู้แทนนะ
เออไปสมัครผู้แทน
นี่ครับ
นะครับโซโจดาวุธก็คือได้มาทำหน้าที่แทนตรงนี้นะครับก็
ครับ ครับ
นี่ก็คือเป็นโซโจคนหนึ่ง ที่ได้รู้จักแล้วและก็ได้ได้หนังพูดคุยหารือกันในเรื่องของการประสานงาน
อืม
ก็แกเองก็ไปทุกอบต
อืม
นะครับไปทุกอบตทุกตำบล ที่สามารถประสานงานที่ข้างข้างคาค่าจากโซโจคนโคน
อืม
ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความตั้งใจที่จะเดินทางการเมืองเพื่อเข้าถึงพี่น้องประชาชนและก็พัฒนาท้องถิ่น ให้มีความเจริญรุ่งเรืองให้มันเหมือนกับที่ว่ารายการของเรา
ลักแล!ท้องถิ่น
ครับผม
ลักแล!ท้องถิ่นลักแลซ่อจอลักแลอบตลักแล นายก <laughs> ลักแลกำนันนายบ้านนะครับ
ครับ
อะไรก็ลักแล เพื่อที่จะสื่อสารมาบอกพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมรับเล่ รับเล่รับเล่วะ <laughs> ที่กำลังติดตามเล่
หลักเล่อยู่ อ่า
รายการลักแล!ท้องถิ่นในขณะนี้นะครับใน เรือ เรืองานใหญ่นะถ้าว่าเปิดเล่งถึงการแข่งขันเรือถายี่ที่แห่งนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับริมคลองบางยี่นี่ข่าวที่ผมได้รับทราบข่าวคราวมาที่ผ่านมาติดตามข่าวคราวกับลุงวัดกับ
ครับ
งานใหญ่นะงานใหญ่ของของพี่น้องที่นี้เลยนะ
ครับเพราะว่าเป็นนั่นที่ทางอบจเนี่ยก็ให้ความสำคัญเพราะพื้นที่ตรงนี้อบจเองก็ให้งบประมาณ
อืม
มาก่อสร้างนะครับ
อืม
เพื่อที่จะให้เป็นตลาดน้ำ
อืม
อีกแห่งหนึ่งของอำเภอบางกล่ำเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ที่นี่เนี่ยตอนนี้ ที่แรกนี่มีพ่อค้าแม่ค้ามาค้าขายกัน
คือคักนะ
คือกัด
คือคักครับริมนองเนี่ยริมน้ำริมคลองวันนี้นะครับ
ครับแต่พอมาช่วงหลังนี่ก็เหมือนว่าแล้วครับช่วงเศรษฐกิจมั่งช่วงโควิดที่ผ่านมามั่งก็ทำให้พ่อค้าแม่ขายหลายๆคนก็ ต้องหยุดปากกันไปนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเมื่อว่าเป็นหน่วย
อืม
ห้านที่เขาสนับสนุนมาแล้วเนี่ยพันปลือๆก็ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งในเรื่องของการหยุดฉากไปเลย
อืม
นะครับยังมีการหลื่นไหลไปในเรื่องของประเพณี
อืม
หรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆต่อ
อืม
นะครับ
ครับแล้ว อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่ารายละเอียดที่ นักอะไรฝีพาย
พี่ไป
ฝีพายนี่มาจากในมังในเมืองนี้เป็นงานได้
ก็รายรายรายละเอียดตรงนั้นก็ไม่มีแต่ว่าที่ได้รู้มาว่าเห็นว่าประมาณห้าสิบลำ
หมายที่นะ โอ้โห
เรือมาแข่งขันกันห้าสิบลำส่วนมีประเภทในมัง
ครับ อ่า
นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาชมกันเองมาเล่กันเองแต่เรื่องอื่นไม่รู้ก็อีนุกอีร้อยไม่รู้แต่กูทกร้อยนี่
อ่าคนทุกร้อยเนี่ย
กูทกมันได้เล่งอกนี่แกล้งเรือนี่ชาติ
โอ้ โอ้ กูกูทุกคนบ้านเราไหมคนปากใต้ไหมคน
ก็
บางเรื่องไหม
ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจแต่ว่าตามใจมาแต่ไหนนี่แต่ว่าเป็นกูทกแกล้งเรือแล้วชาติได้เล่งอกหนังไม่ติดนี่ครับ
ไม่ อ่า ครับนั่นคือบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นนะครับวันที่สี่วันที่ห้าพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ
ที่บริเวณฐานนาม คลองบางยี่อำเภอบางกล่ำนะครับฝั่งนี้บางกล่ำฝั่งโนควนเนียงใช่ไหมอำเภอควนเนียงสองอำเภอนะครับ
ควนเนียงบางเลี้ยงลานูบางเลี้ยงครับ
<laughs> แกแต่ว่าคือคือคลองบางยี่กันนั่นเองนะครับที่กันกว้างแต่ความเป็นพี่น้องตรงนี้นะครับลงวัด
ครับ
เดี๋ยวว่าเหมือนกับบ้านเดียวคือบ้านเดียวกันเลย
บ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันเลยนะครับแล้วก็คงดีมากนะทีนี้
ทีนี้ของดีมากครับเพราะว่าอ่าถ้าว่าของไม่ดีมันมันจะไม่คุ้มเลย
ครับคงดีมากเลย นะ
อ่า เพราะฉะนั้นทีนี้มีของดีมากกว่ามันคุ้มมากของคุ้มมาก
ครับครับ อ่ากล้องกล้องคมมากนะอ่าลูกเนียง
ครับ คุ้ม ลูกโตกับคมๆน้อยๆอ่าถึงดีปลานี่ก็คมเราเดี๋ยวนี้
ลูกต่อลูกต่อนะครับ เออดีเออดีดีปลาอืม
ก็คมเพราะว่าที่นี่เขามีการห้าปลงห้าปลากันนะครับ
ครับครับ
เพราะว่าเมื่อช่วงต้นปีที่แล้ว
ครับ
ผมเองก็เคยมาประชาสัมพันธ์อยู่ที่บางบางเลี้ยง
ครับ
อ่าบ้านไม้เรือนเดิม ของผู้กอง
อ่า
นะครับอยู่แก่ๆวัดบางเลี้ยงเนี่ย
ครับ
ก็เป็นอยู่ในป่ายางแล้วก็มีการปลูกไผ่มีการอนุรักษ์มีในเป้มีในเรือมีข้างบนบนบล็อกก็มีรถ
อืม
สามารถเข้าไป ชิมได้ไล่ๆรูปแบบโดยเฉพาะเราได้เอาวัตถุดิบท้องถิ่นเหมือนกันแล้วนะครับ
อืม อืม
ก็วางๆผลมาจานี้เดี๋ยวก็เวไปกินข้าวที่บ้านใหม่เรือนเดิมของผู้กองได้
อ๋อบ้านใหม่เรือนเดิมนะครับ
ครับเป็นร้านอาหาร
บ้านใหม่เรือนเดิมแกงส้มยัง
ย่างโปรมเม็ด
แกงอ่ารู้จะพอปลาปลาจากเนี่ยโคลงปลาโคลงปลาฮะ
อ่าโตปลากด เออปลาแกงส้มปลากดลูกทกไอ้ลูกอะไรเลยนะเปรี้ยวๆตัวเย็ดๆลูกอะไร
อะไรก็
ส้มได้แล้ว
เอาละ
ลูกเข้าขั้นเออแกงส้มลูกเข้าขั้น
อ๋อลูกลูกโตกัน
มาเลยควายจากโรงก็รู้ดีเพราะว่าเขาอ่าเด็ก
อ๋อพวกพวกเราหนักขึ้นทะเลหุ่นเล่อะไรนะครับไม่ครับเล่รายการลักแล!ท้องถิ่นนะครับหนักชิมทางเพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงวัดนะครับหรือว่าบางบุตรหรือว่าจะเป็นนาจบนะครับฝ่ายเทคนิคบกบรรณาธิการฝ่ายเทคนิคนะครับตัดต่อนู่นนี่นั่นนะครับไม่ก็หนักชิมทางเพ
ครับ ครับ
แล้วก็เนี่ยเราชิมชิมของร้อยๆนะครับในพลิกพ้นจากริมคลองจากในคลองจากในเล่เล่ทราบสงขลานะครับโดยเฉพาะงานแข่งขันเรือนะครับแข่งแข่งเรือในวันที่เซวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับที่บางยี่แห่งนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เป็นเจ้าภาพนะครับนายกไพจิตรมักสุวรรณ นายกอบต
อ่านายกบุญเจอ
นายก
กัลยาศิริ
อ๋อนายกบุญเจอนะโอ้นายกบุญเจอรู้ไหมหนักชิมเหมือนกัน
นะครับ ครับ หนักชิมเหรอถ้าว่าไม่ชิมแกพบเลย
แต่แต่แต่กินไม่มาก คือกินแต่แต่กินไม่มากนะ
ถึง
จับชิม คือทำ
ไปตรงไหนน่ะนินทาจากของบ้านโยกเลยว่า
ไม่ไม่ได้ทำปลือนะครับสจกับ
เออ
อติตนายกนายกบุญเจอกาลยาศรีนะครับอดีตสจบางกลำ
ครับ อดีตโซโจเหมือนกัน
แต่ว่าสจเนี่ยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองมหาชนนะครับจน
ครับ
มาลงตำแหน่งนายก บางกลำดูแลบ้านเกิดนะครับ
แกว่าแกไปเป็นโซโจรมันขับรถไกลไปถึงตรงกลางเหนื่อย เหนื่อยปุ้ง
ครับ
นายกเจอแกเหนื่อยปุ้ง
คือ คือนี่นี่ผมผมมองตรงไหนนะครับรังวัดคือความอุดมสมบูรณ์ของเอ่อเนี่ย
ท้องถิ่นอืมของท้องถิ่นครับ
บางกลำท้องถิ่นนะครับไม่ว่าของดีของกินที่บางเรียงบางยี่ตรงนี้นะครับอำเภอบางกลำอำเภอควนเนียงเนี่ย ช่องฟังคลองนี่นะครับพี่น้องครับมีของดีของกินมากมายทีเดียวนะครับวันนี้เสียดายนะครับเอามาเรามาบอกกล่าวกล่าวทิพย์เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันเรือก่อนนะครับแข่งขันเรือแค่นั้นเองแต่ของดี
ครับ ครับ
บางรีบางนี้
บางยี่บาง
บางยี่
อืม
อ่ายุ่งไหนดีนะครับ
มาในยุ่งไงดี
ออกออกรีรีนี่ <laughs> ไม่ได้เลยนะครับบางยี่นะครับบางยี่
อ่า
อ่ามีของดีมากครับพี่น้องครับ
ครับ
ของดีของดีด้วยคนดีด้วยนะครับทีนี้อ่ารายการเล่คลองน้ำใสน้ำสะอาดนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ไม่ไม่ต้องกลัวเลยทีนี้
ทีนี้พี่น้องพี่น้องประชาชนที่นี่เนี่ยเขาตื่นตัวในเรื่องของการหลักลำคลอง
อืม
นะครับก็มีอันนี้เราเล่นกันตรงๆเลยว่าเหมือนอ่าทีนี้เรามีซื่ออยู่คนกับปีวิชาญช่วยชูใจเนี่ย
ครับ
แกก็เป็นคนหนึ่ง
อืม
นะครับที่เป็นซื่อที่ว่าพยายามนำพาผลักดันสิ่งที่ดีเข้ามาในคลองบางนี้พอสมควรอันนี้เราเล่นกันโดยความหลักโดยความว่าเราเป็นซื่อด้วยกัน
อืม อืม ครับ
นะครับแกบักกะพลไปฐานี้ตรงนี้
มามามาได้เมียทีนี้
มาได้เมียที่นี่อ่ามาปักหลักปักฐานลงเราเข็มอยู่นี่
<laughs> มา จากจากเมืองคอน
อ่ามาปัก
จากเมืองคอนมาครับมาได้เมียทีนี้อ่าใช่
แกมาลงเราเข็มอยู่นี่ปักหลักปักฐานอยู่นี่
โอ้ยทำทำมาทีนี้ไปได้ไม่รอดเป้ครับพี่น้องพวกเราก็ทำตาเสียงนี้ไปไม่รอดเหมือนกันนะครับจับติดติดติดอยู่แต่ดีเหมือนกัน
เออ คือ ที่นี่เนี่ยถามว่าใส่นายก บุญเจอกัลยาศิริแกต้องลบมาพัฒนาท้องถิ่นที่บ้าน
อืม
เพราะแกบอกว่าแกไปเป็นโซ่โจรแกนั่งรถมันเหนื่อยพุ่งเพราะแกนั่งอยู่หลายปีแล้ว
อืม ครับใจ
ทีนี้มันยังมีประเด็นอยู่ว่าทีนี้ ยังไม่ได้พัฒนาอีกหลายเอง
อืม
แกก็เลยมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพี่น้องเพราะว่าแกนี่ประสานได้ทุก ทุกแบบ
คือใครใครก็รัก
โซ่โจกับประสานได้
คือคน อ่าใช่
โซ่โจกับประสานได้เพราะว่าแกอยู่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นมายาวนาน
อ่า อืม
แกก็มีชื่อเสียงในคุณงามความดีที่แกได้สร้างไว้ มาก คนกันหลัก
คือเปือนเปือนหมากปวกหมาก
เพื่อนมากอ่า
จ่าบ้านไม่ต้องเล้งนะครับเรวัตข้อร้องให้ท่านได้เป็น
ครับ นานเนี่ย
<laughs> ให้มาดูแล
ให้มาช่วยดูแล
ให้เป็นเสาหลักให้เป็นผู้ใหญ่ของอบตให้เป็นผู้ใหญ่ ของสังคมตรงนี้นะครับนี่คือ
ครับอดอดอดท่าโยไว้ทักนิดไม่กี่วันหรอกไปฮะ
ไม่เล่งคือ
ไรไม่ไรเกได้ปักข้าวเทียงก็คือ
คือ คือคือไม่คนนี้ไม่ไม่ต้องเล่งถึงเล่งหมากนะครับโอเคคนพูดน้อย
ครับ
พูดน้อยนะครับอีปาวาปลืออีปัตนาอีช่วยได้กระทำ
อ่าอ่า ได้ทันทีได้ทันที
มี มีอะไรในครัวมีตรงนี้คือง่ายๆนะครับนี่คือบุคลิกของ สจเออ
นายกอบต
นายกบุญเจอกัลยาศิรินะครับนายกอบตผมเรียกติด
อ่านายกอบต ตำบลบางกล่ำ
เออผมเรียกติดสจ
อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา
เรียกติดสจแต่ตอนอ่าใช่ครับนี่คือเรานินทาเราเรานินทานายกอบตบางกล่ำนะครับและก็โดยเฉพาะการนินทาสจ
ครับ
ปลายแดงตอนนี้ปลายพลัดปลายเลย
นั่นแหละ พัดไปพัดไป
พลัดปลายเลยนะพลัดปลายเลยสจ
ครับ
ที่มากับการเลือกซ่อมนะครับชื่อ
ครับ
อ่าเนี่ย
ธีรวุฒิ
ที่ระวุฒินะที่ระวุฒิเรื่องซีนะครับนี่คือเรื่องนึงอ่ากระจอผมผมก็มีเรื่องราวต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะการท่องเที่ยวใน
เรื่องสี ครับ ครับผมครับผม
การท่องเที่ยวการท่องเที่ยวฮาลาลนะครับการท่องเที่ยวที่ ที่ที่เป็นไปตามวิถีของพี่น้องชาวมุสลิมนะ
ครับ
โดยเฉพาะการให้ความสำคัญในส่วนของท้องท้องถิ่นนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอบต เทศบาลหรือว่าเป็นอบจ หรือหรือว่าจะเป็นทางรัฐบาลนะครับกระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬานะครับและก็โดยเฉพาะทางพวกไกด์พวกนี้ประวัตินักท่องเที่ยวที่เข้ามาในบ้านเราในทางภาคใต้นะครับและการสถิติ
ครับ ครับ
มากที่สุดก็คือนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียนะครับลุงวัดครับในตรงนี้นะครับก็หมายความว่าเป็นการเอาจริงเอาจังนะครับโดยเฉพาะทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลานะครับคือฮัจญีซักริยาบินสะและและก็คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็ได้มีโอกาสต้อนรับ นักวิจัยนะครับนักวิจัยทางด้านการมาตรฐานการท่องเที่ยวฮาลาลนะครับได้เข้าพบทางด้านประธานและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลารวมไปถึงสมาพันธ์คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสิบห้าจังหวัดภาคใต้นะครับมา พบกันมาหารือกันกับนักวิจัยนะครับในเรื่องรับทราบว่าฮาลาลปันปลือนะครับจะจัดระบบทางด้านการท่องเที่ยวฮาลาลปันปลือโดยเฉพาะเนี่ย ชุมชนริมริมเรียกว่าแถวนี้ก็คือ ที่บางกล่ำ
ครับ
เป็นเป็นชุมชนเป็นท้องถิ่นริม ทะเลสาบสงขลาทะเลสาบประเทศไทยก็เรียกนะทะเลสาบสงขลาเดี๋ยวปัตตาลุงหน่อยใจ นครหน่อยใจ <laughs> เพราะฉะนั้นขณะนี้ครับพี่น้องครับการท่องเที่ยวฮาลาลที่ถูกขับเคลื่อนผลักดันนะครับการนำเสนอจาก สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวฮาลาลไทยอาเซียนนะครับนายกอัยดาอูเจนะครับได้นำเสนอกระทุกขั้นรับจาก ท้องถิ่นและก็โดยเฉพาะสถาบันฮาลาลของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทีมงานนักวิจัยนะครับไล่สถาบันได้การพบหารือกันออกแบบจะเป็นปันปลือแบบจะเป็นปันปลือกันท่องเที่ยวฮาลาลเส้นทางพานักท่องเที่ยวตอนนี้ไม่ใช่จะปมาเที่ยวเยอะ ก็ไม่ความว่าเขาจะมาท่องเที่ยวที่เนี้ยที่ บางยี่บางเรียงนะครับบางกลำนะครับหรือแม่ทอมของโลกวัดนะครับมีข้าวล้าม <laughs> ข้าวล้ามที่พี่น้องทำกันโอ้ร้อยทีเดียวข้าวล้ามแม่ทอมนะครับเราจะไปชิมกันเราจะไปชิมนะเราไปจะชิม
อ่าไปชิมไปชิมไปชิม
นี่คือเพราะฉะนั้นนะครับ การท่องเที่ยวฮาลาลติดตามต่อไปเช่นกันนะครับจะ รายการลักแล!ท้องถิ่นเราจะไปลักแล!ท้องถิ่นที่เข้าในโครงการนะครับในโครงการ เส้นทางเส้นทางท่องเที่ยวฮาลาลในโอกาสต่อไปนะครับนี่มาฝากกันตามนี้คนในวันนี้ใน
ครับ
ตำตำรสำหรับผมนะสำหรับบางคุณนะ
พอดีพอตัวเลขเรื่องเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย ก็ มีนายกสมาคม
อืม
ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุงคว้าข้าวมากัน นะครับก็คือ สันจรูนแก้ววจีศักดิ์นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุง
อืม
คือตัวนี้เนี่ยมันติดตัวเลขเดียวนี้ที่ว่าพี่น้องนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียสิงคโปร์
อืม
แต่ก่อนนี่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถ คือ รถชาวมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยไม่สามารถออกจากจังหวัดสงขลาได้
อืม
สาเหตุ ก็คือถูกล็อกอยู่ในข้อระเบียบในข้อกฎหมายที่ว่า อ่ารถมาเลสิงคโปร์ที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยถ้าเข้ามาทางด้านสะเดาทางด้านปะดัง
อืม
ก็จะอยู่ในจังหวัดสงขลาอย่างเดียว
ครับ
ออกไปจังหวัดพัทลุงจังหวัดสตูลจังหวัดตรังหรือจังหวัดใกล้เคียงนี้ไม่ได้
อืม
นะครับ อ่าทาง ท่านจรูญเนี่ย กับทีมงานการท่องเที่ยวนครหรือว่าหน่วยงานของภาคเอกชนหลายๆ หลายๆคนเนี่ยเพื่อที่จะห้าลือกันในเรื่องนี้มาปล้ำกันมานานแล้ว
อืม
นะครับตั้งแต่ยุคคอสช ข้ามาไม่ไม่ตอนนั้น
อืม
กับปล้ำผมเองก็ได้มีโอกาสเข้าไปประชุมรวม
อืม
กับคณะนี่มาแล้วเหมือนกันนะครับเรียกว่า
ครับ
นายกจรูญแก้ววจีทรัพย์เนี่ย ส่งข้อมูลนี้มาเพราะว่าวันที่สิบแปดที่ผ่านมานี้ โซโซ่ลมเย็นคำนุหลัก
อืม
โซโซ่พัทลุงเขตสาม
รำถ้ำรำเย็น
ได้ อารมณ์อารมณ์ทำลำอ่าตัวที่ตัวที่ลมทำ
รำรำถ้ำครับรำถ้ำ รำถ้ำปันปันดีครับปันดีเราต้องช่วยกันเตือนนะครับ
อ่า อ่าลมทำ
ที่บ้านก็ก็รำถ้ำนะครับนี่คือพวกเรานะครับลักแล!ท้องถิ่น
คำนุหลัก เออ เพราะฉะนั้นแกเนี่ยได้เอาเรื่องเล่าเล่านี้เนี่ย
ครับ
ไปเล่งในสภา
อืมใช่
พอเล่งในสภากันหน้าไหวข้าไปถึงผู้บริหารประเทศมั่ง นะครับที่นี่เด็กว่าซื่อเนี่ย นายกจรูญก็ส่งข้อมูลมาให้ผม
อืม
ว่าเอ็นว่ารัฐบาลไขว้เคี้ยวเร็ว
อืม
แต่อีเคี้ยวบันพลือนั้นผมก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวผมจะโทรไปสอบถามและก็สัมภาษณ์
โอ้
นายกสักนิดหนึ่งนะครับนะอย่างน้อยๆจะได้รู้ว่ามันเคี้ยวแบบไหนเคี้ยวเคี้ยวดับดับเด้งเด้งไหมนะครับ
โอ้ อ่า อ่าเอาเอาเอาจัดเลยผมผมเอาจัดเลยนะครับผมผมก็มีเหมือนกันนะครับที่พี่ดองบอกเราเก้าสิบโดยเฉพาะหน้า
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเราจะได้ ได้ฟังเสียงจาก
อ่า
นายกจรูญ
ครับ
นะครับ
พอฟังเสียงนายกจรูญที่จะต้องการให้ต้องการให้ต้องการให้รถ
ในฟังเสียง
บัสหรือว่ารถนำนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียนะครับไม่ใช่ว่าอยู่กันแต่หาดใหญ่
ครับ ใช่ครับ
หรือว่าอยู่กันแต่สงขลานะครับให้ให้ไปจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับนี่นี่นี่ลงลงวัดกำลังติดต่ออยู่
ใช่ครับใช่
ครับ
ครับสวัสดีครับท่านนายกสมาคมครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ผมกำลังงอเน อ่ารายการข่าวอยู่รายการเล่งถึงเรื่อง อ่าที่ท่านได้ส่งข้อมูลมาตอนนี้นะครับนะที่นี่เอ็นว่าที่ว่าก๋วยเกี้ยวก๋วยเกี้ยวแบบไหนกับท่านนายกครับ
อ๋อยังไม่เกี่ยวนะฮะก็คือว่าฮะ มันเป็นอย่างนี้ก็คือว่าหลังโควิดนะฮะนักท่องเที่ยวมาเลเซียนี่เข้ามาเยอะ
ครับ
แต่ว่ามาพัทลุง มา นครนะฮะ
ครับ
มาจังหวัดตรังรถเข้ามาไม่ได้นะฮะ
อ๋อรถเข้ามาไม่ได้ยังอยู่สงขลาเหมือนเดิม
ยายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็คือว่าผมใช้ ฐานะ สมาคมนี้นะฮะ
ครับ
มีหนังสือถึงจดหมายให้รัฐมนตรี ขออนุเคราะห์
ครับ
ว่าดูที่ว่ามันผ่อนผันได้ไหม
ครับ
ผ่อนผันเหมือนกับก่อนปีห้าเจ็ดนะฮะ
ครับ
ตอนสอบก่อนปีห้าเจ็ดนี่คือเคยผ่อนผันมาเป็นสิบสิบปีเนาะ
ครับผม
ว่ารถมาเลเซียนี่มาถึงหาดใหญ่มาถึงสงขลาเนี่ยขอใบผ่านทางเข้ามานครเข้ามา พัทลุงไปตรังไปภูเก็ตได้
ครับ
หลังจากปีห้าเจ็ดเนี่ยก็คือว่ามีประกาศของสงขลาเนี่ยก็คือว่ากลายเป็นมันขอไปผ่านทางไม่ได้แล้วถึงปัจจุบันนะเนาะ
ครับ ครับผม
อืมตอนนี้ว่าก็ตอบ นโยบายของ รัฐบาลนะนะ
ครับ
ว่ารัฐบาลนี่โอเคว่าจะฟรีวีซ่าให้คนจีนเข้ามา อยากให้เอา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 การท่องเที่ยวมากระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
แต่ว่า สงขลา พัทลุงนครตรังไม่มีคนจีนอยู่แล้ว
ครับ
ก็คือว่า อยากให้อนุเคราะห์อยากให้รัฐบาลอนุเคราะห์เห็นใจ หลายๆจังหวัดที่ มีนักท่องเที่ยวจะมาอยากติดตรงนี้ ที่ว่ารถมาเนี่ย ก็คือเขาเอาเงินมาใช้ ที่ประเทศเราเนี่ยนะ
ครับ
ก็คือว่าข้ามจะออกจากสงขลาไม่ได้ ก็คือก็ยื่นไปให้นายกรัฐมนตรี ก็ให้ไปให้ผู้ใหญ่ไปพิจารณาดู
ครับ
ว่า อนุเคราะห์ได้ไหมผ่อนผันได้ไหมถ้าผ่อนผันได้นี่มันทำให้เศรษฐกิจท่องเที่ยว นะฮะ
ครับ
อามีเงินสะพัดเป็นร้อยร้อยล้านนะฮะก็คือว่า ตรงนี้ก็ช่วยด้วยพัทลุงนคร อย่างเช่นตรังกระบี่ ก็นักท่องเที่ยวก็ไปถึงภูเก็ตกับสุราษฎร์ด้วย อืม แต่ตรงนี้ก็ไม่รู้นะฮะก็คือว่าตอนนี้ก็คือว่า ก็ต้องดูที่ว่าผู้ใหญ่ สุดท้ายนี่ จะทำยังไง
ครับ
ครับผม
ครับ
แต่ตอนนี้ยัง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  ยังไม่เปิดล็อกทีครับผม
อ๋อครับผม คือตอนนี้ที่ว่าหลังจากที่เราประชุมกันเด็กยุคโคโซโชตั้งแต่เด็กนู้นนะครับท่านนายกยังยังยังไม่ไม่สามารถปลดล็อกได้ที่เลยนะ
หลายปีแล้วครับ
ครับหลายปีแล้วตรงนี้ที่นายกก็พยายามผลักดันมา
หลายปีแล้วหลายปีแล้วว่าเอาแค่สี่ปีที่แล้วห้าปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
ก็คือว่าตอนนั้นที่ประชุมกับคสชและประชุมกับผู้ว่า จังหวัดผู้ว่าพัทลุงนะฮะ
ครับ
ถึงตอนนี้ นะฮะก็คือว่า มันขับมา มันไม่มีใครขับเคลื่อนตรงนี้ปลดล็อกตรงนี้ให้ได้
อืมครับผม
แต่จริงๆแล้วก็คือว่าก็อยู่ที่ผู้ใหญ่แหละนะฮะตอนนี้ว่าจากนี้ไปก็ ให้ผู้ใหญ่ทำงานไป
ครับ
แล้วก็ อาจจะมันมีคนเห็นด้วยอาจจะไม่มีคนเห็นด้วยแต่ว่าจะมองภาคใหญ่ จะช่วยเศรษฐกิจปัจจุบันนะนะ
ครับ
ก็คือว่าเคยผ่อนผันมาแล้วเนี่ยเคยผ่อนผันมาเป็นสิบสิบปีถูกไหม
ครับ
แล้วก็ตอนนี้อาจจะโอเคว่าเราต้องการท่องเที่ยวตรงนี้มาช่วย หลายๆจังหวัดตรงนี้ผมก็ขออนุเคราะห์ไปรัฐบาล ตามหน้าที่
ครับ โอเคครับผม ครับขอบคุณนายกมากนะครับที่ได้พูดอินกันเข้ามาในวันนี้เพื่อที่จะได้รู้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะครับพอดี
ครับ ได้ครับถ้ามีอะไรจะแจ้งให้ทราบครับ
กำลังจะคุยกัน ได้ครับขอบคุณมากครับท่านนายกครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่ก็คือนายกสมาคม
อืม
ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุง
ชื่อชื่ออะไรครับ
นายจรูญแก้ววจีศักดิ์
อ่าครับครับ
นะครับ
ครับกะครับว่าเราอยากให้อ่ารถรถอ่าบัสมาเลเซียนะ
มาเลเซียสิงคโปร์ที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย
โอ้ อ่า
ก็อยากจะให้เลยไปถึงพัทลุงถึงนครถึงตรังถึงสตูลมั่ง
อืม
เพราะว่าตอนนี้พอมาถึงจังหวัดสงขลาเสร็จเนี่ยก็ให้หยุดอยู่หันเลย ถึงก็ถ้าว่าอีไปเที่ยวจังหวัดอื่นก็ต้องเช่ารถ
อ่า
ต้องเช่ารถบัสรถตู้ไป
ครับ ครับ
ทีนี้เมื่อเราเมื่อเราเนี่ยเราพารถไปเร็วนี่
อืม
เราพารถมาจากบ้านเราเร็วเลยถึงที่นี่รถเรามาจอดทุมไว้เลยถึงเราไปรถอื่นนู้นแล้วมันนี่นุกลือล่ะ
อ่า เอ่อ
นี่เราเล่นกันโดยความเป็นจริงนะความรู้สึก
ท่านในกับตั้งความเป็นจริงความรู้สึกในส่วนของ ผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวและการผู้อยู่ในแวดวงทางด้านการท่องเที่ยวซื้อทางด้านการท่องเที่ยวที่คุณสวัสดิ์หรือว่าลุงวัดนะครับได้
ใช่ครับ ครับ ครับ
ติดตามมานะครับในอยากจ่ายเงินสะพัดไปไปไปทางจังหวัดปัตตานีมั่งจังหวัดนครมั่งนะครับโดยเฉพาะรถบัสแต่ตอนนี้ก็คือทุกบล็อกไปเตรียมสงขลานี่คือทุกบล็อกไปเตรียมสงขลามาเขาอิชาสงขลา
อื่นๆมั่งครับใช่ครับ ใช่ครับ คือตอนนี้เนี่ยเราเราต้องยอมรับว่า
คือมัน มัน
จังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังจังหวัดอื่นๆนครอะไรเนี่ย
อ่า ครับ
คือบ้านเราเนี่ยถ้าว่าไม่เอาแค่มาเลไม่เอาแค่สิงคโปร์เนี่ย เราก็ไม่รู้เอาแค่จากไหนมาหมาก
ครับ
มันไม่เหมือนทางภูเก็ตทางเชียงใหม่
อืม
ทางฝั่งนู้นเพราะว่ามันมีสนามบินที่บินตรงมา
อืม
ก็มีมาก
ครับ
นะครับที่ว่าเขาเปิดวีซ่าตอนนี้ฟรีวีซ่าไม่ต้องทำวีซ่าเข้ามาได้เลย
อืม
นั่นคือทางประเทศจีนเข้ามาบ้านเราไม่ต้องทำวีซ่าแล้วแต่พี่น้องชาวมาเลเซียพี่น้องสิงคโปร์ที่เขาพารถพาเรือกันมาเนี้ยเพื่อที่จะมาท่องเที่ยวในบ้านเรานี้บางทีเนี่ยเหมือนนายกจรูญเนี่ยแกเองก็พยายามผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยวบางที่ก็ย่อม มาหลับเองจากสนามบิน
อืม
นะครับมากันเป็นให้ทางนายก พัทลุง ทำหนังสือตอนนั้นก็มีการประชุมหารือกันคือพยายามทำกันทุกรูปแบบ ผลักดันกันทุกอย่างเพื่อให้ปลดล็อกตรงนี้ ให้รถของนักท่องเที่ยวเนี่ย ไปสามารถไปท่องเที่ยวได้ตามจังหวัดต่างๆได้อะไรปะเนี่ย
อ่า หลัก เป็นรถป้ายมาเลเซียนะครับที่ที่ทางผู้ประกอบการทางด้านปัตตานีนะครับกำลังวิงวอนร้องขอ
ครับ ครับ ครับ
นะครับให้มีการปลดล็อกนะครับในส่วนของรัฐบาล
ครับ
นี่คือนี่คือวันนี้นะครับในที่สะท้อนได้คุยกับลุงวัดเดียวนะครับแต่ประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมได้ติดตาม
ครับ
ประเด็นข่าวทางผมก็มีการโรงเรียนมาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะพี่น้องในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่พี่น้องในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ที่บรรดานักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียทะลักเข้ามามากทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องรถมาเลอ่านี่ความเดือดร้อนของรถมาเลลาวครับพี่น้องครับ รถบัสมาเลเซียนะครับที่เข้ามาในวิ่งส่งนักท่องเที่ยวตามโรงแรมและก็วิ่งไส้หนึ่งไส้สองไส้สามนะครับมันเกิดความขับขังเกิดความขับขังทำให้การจราจรติดขัดนะครับนี่คือความเดือดร้อนจากรถบัสมาเลเซียนะครับที่พานักท่องเที่ยวเข้ามา
อืม
ก็ถามไปละมันตรงนี้ในส่วนของผู้รับผิดชอบในเส้นทางการจราจรนะครับว่า รถบัสมาเลเซีย รถบัสมาเลเซีย จ่ายจ่ายกฎหมายตรงนี้อยากอยากจะรู้ผู้ที่รักษากฎหมายเหมือนกันนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นจราจรหรือว่าจะเป็นจราจรทางเทศบาล จราจรนี่บังคับบังคับกฎหมายเกี่ยวกับเรื่อง จราจรผิวจราจรแล้วนะครับเทศบาลลาวจังหวัดอยากเราอยากรู้กฎหมายเหมือนกันนะครับว่า พี่น้องพี่น้องตีใจพี่น้องข้องใจนะครับพี่น้องข้องใจว่ารถบัสมาเลเซียนะครับจ่าย สิทธิพิเศษเป็นปลือนะครับจ่ายกฎหมายคนไหนนะครับที่เข้ามา วิ่งมาส่งนักท่องเที่ยวนะครับในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ในขณะที่มีรถบัสรถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กพี่น้องตุ๊กตุ๊กในในหาดใหญ่นะครับแทนที่จะได้เข้ามาส่งนักท่องเที่ยวและตุ๊กตุ๊กมาส่งทำให้เบียร์สะพัดในพี่น้องตุ๊กตุ๊กด้วย
ครับ
นะครับอื่นๆด้วยนี่คือเรื่องนึงนะครับในในมุมของผมที่ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องตุ๊กตุ๊กนะครับในพื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่และกับพี่น้อง คนบ้านเราที่ใช้ ผิวจราจรใน เทศบาลนครได้รับความเดือดร้อนครับเกี่ยวกับเรื่องของรถบัสมาเลเซียที่มาจอดรับส่งนักท่องเที่ยวในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนี่คือเราลักแล!ท้องถิ่นลักแลภารกิจของ ตำรวจหาดใหญ่ลักแลภารกิจของเทศบาลนครหาดใหญ่ด้วยนะครับอยากรู้นะครับท่าน นายกนครหาดใหญ่นะครับพลตำรวจตรี
สากลโทมูนี่
สาครทองมูนีล่วงคอนนะครับล่วงคอนนะครับอะไรกันช่วยชี้แจงด้วยนะครับลักแล!ท้องถิ่นถ้าได้คิวแต่ใดก็เชิญผ่านทางลงวัดด้วยทีมงานของ
ครับ
umltv นะครับพร้อมที่จะไป ให้ท่านได้ชี้แจงนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวนี้นะครับเราอยากรู้พี่น้องก็อยากรู้พี่น้องตุ๊กๆอยากรู้นะครับว่าถ้าหากว่ารถคือมันเป็นบันนีนะครับพอรถบัสเข้ามาปั๊บพี่น้องตุ๊กๆของเราครับเสียได้เลยนี่คือตะกี้ตึงเป็นประโยชน์เหมือนกันดินนะครับ
คือ รถที่เข้ามาเนี่ย ตามตามตามที่เลกันนะที่ก็ปลดล็อกเอาไว้เนี่ยก็คือแล้วไงว่ารถทุกหมดไปจอดที่โรงแรม ถ้าออกจากโรงแรมเราก็มีรถตุกๆของเราหรือรถมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่เนี่ยอ่าถ้าแค่คนไหนอยากไปเจอที่ไหนก็ให้มาเรียกใช้บริการได้นะครับแต่บางที่เนี่ยเหมือนที่บอกกันเลย
อืม
เพราะว่าเขามาปั๊บบางทีเขามีร้านอาหารอยู่
อืม
ของพี่น้องอาหารพี่น้องมาเลเซียที่มาทำธุรกิจอยู่ที่นี่เขาก็ขับบึงมาตึงจอดเลยหน้าร้าน
ครับ
ก็เต็มเม็ดเพราะเนื่องจากว่ารถบัสนี่มันเยอะ
ครับ
แต่ที่นี่บางเองอันนี้เราเล่นกันด้วยบางเองเรามันก็มีแหละครับที่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไปบริการอยู่นั้น
อ่า
อ่าแต่ว่าการบริการนั้นเนี่ยไม่ได้บริการให้ไปจอด เป็นทีเป็นทาง
ครับ
กระจอดอยู่บน ทางถนนจนกระทั่งว่าบางครั้งเนี่ยเหมือนที่ท่านมาเองเนี่ยถูกต้องแล้ว ก็เต็มเลย
ครับคือคือเราพี่น้องอยากรู้ว่ามีกฎระเบียบข้อไหนในขณะที่รถบัสไทยนะรถบัสไทยเข้ามาจอดไม่ได้นะรถบัสเมืองไทยเองนะครับแต่รถบัสมาเลเซียจอดได้ครับพี่น้องครับนี่คือเรื่องหนึ่งที่ผมจะเหลาลงวัดโดยเหลาพี่น้องด้วยนะครับพี่น้องตุ๊กๆเรามาบอกเหลากาวซิบมาเอ๊ะในเมื่อรถบัสไทยนะครับเข้ามาในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ปั๊บก็จบที่ไหนรู้ไหม
ครับ จบที่ตาที่จะ
บขส
บกสกับที่เขา
นั่นคือระเบียบของคนสูงเลยครับระเบียบของคนสูงจะจบที่นั้นแต่รถบัสมาเลเซียโอ้ นี่คืออะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าเอาละรายการลักแลท้องถิ่นพักไว้แถวนี้ก่อนสำหรับบางบุตรบุตรมันอดัมนะครับแต่ลุงวัดคงจะมีอะไรเพิ่มเติมก็เอาเชิญเลยครับ
อ่าเดี๋ยวเรา อ่า ครับการเพิ่มเติมว่าวันข้างหน้าเราก็คงจะได้ไปสอบถาม ความเดือดร้อนของพี่น้องทุกๆนะและของพี่น้องรถเครื่องรับจ้าง
อืมใช่ใช่
และก็เดี๋ยวจะไปสอบถามนายก สาครทองมุนี
อืมอืม
นะครับและก็ไปสอบถามผู้กับผู้การของโรงพักหาดใหญ่
อืม
ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยอ่าเราที่ว่าพี่น้องชาวบ้านเขาคล้องใจเนี่ยเราอีตอปัญหาตรงนี้ให้กับชาวบ้านความมันปลือ
อืม
วันนี้
อืม
รายการลักแล!ท้องถิ่น ก เวลาเม็ดเลว
น่า
นะครับเราก็ให้มาเก็ตหนึ่ง
ครับ
ถึงกับมันหลังเรืออยู่เยดหนึ่ง
<laughs>
ถึงกับเลยเราเองสองคน
ครับ
การหน้าว่าหยุดปักไว้เพียงแค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้
ครับ ครับ
ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันลาวเทปหน้าเราอีไปตำบลไหนอีไปย่าเคย พี่น้องคอยติดตามชมทางยูเอ็มแอลมีเดีย
ครับ
วันนี้ผมหลวงวัด
อ่าผมบังบุตรบุตรมันอดัมครับ
ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับ
พบกันไหมโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี
ครับสวัสดีครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ